เผยสเปค vivo X200 FE ใช้ชิป Dimensity 9400e ให้จอ OLED 6.31 นิ้ว พร้อมกล้อง 50 ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้เราได้เห็นสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กกระทัดรัดจาก vivo ไปบ้างแล้วนะครับ อย่าง vivo X200 Pro Mini ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกรุ่นคือ vivo X200 FE แต่มาในสเปคที่ลดลง และมีราคาที่ประหยัดกว่าเดิมครับ โดย Smartprix ได้รายงานถึงสเปคเต็มของ vivo X200 FE ที่ใช้หน้าจอแสดงผลที่มีความโค้งเล็กๆ แบบ 2.5D เป็น panel แบบ LTPO AMOLED ขนาด 6.31 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2640 คูณ 1216 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป MediaTek Dimensity 9400e ซึ่งเป็นชิปที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในตอนนี้ครับ แต่จะมีความใกล้เคียงกันกับ Dimensity 9300 Plus และยังชาร์จเร็ว 90 วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนกล้องของ vivo X200e จะให้มาทั้งหมด 2 ตัว ที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้ง 2 เลนส์ที่มีเลนส์หลักและเลนส์ telephoto ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นกันครับ ซึ่งคาดว่า vivo X200 FE จะเปิดตัวในอินเดียช่วงปลายเดือนมิถุนายน หรือต้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับ